ชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้ในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรในช่วงนี้อยากจะบอกว่าชาวราศีมังกรในช่วงนี้อาจจะยังเป็นคนที่วู่วามหรือใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงานมากเกินไปสักนิดหากคุณระมัดระวังหรือมีความใจเย็นเกี่ยวกับเรื่องของงานคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะอยากมีความเป็นผู้นำอยากจะมีความประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเป็นอย่างสูงทำให้คุณมีความมุ่งมั่นบางครั้งความมุ่งมั่นของคุณก็อาจจะก่อให้เกิดความประมาททำให้ผิดพลาดหรือเห็นอะไรเป็นภาพลวงตาทำให้เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานมากพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นอยากให้คุณค่อยๆคิดว่าการงานของคุณควรจะวางแผนอย่างไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้และค่อยๆดำเนินการไปอย่างนั้นอย่าใช้อารมณ์ของคุณเป็นเครื่องตัดสินเพราะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้มากการงานของคุณสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้หากคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามคุณก็จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษหากคุณคิดจะทำอะไรแล้วเกี่ยวกับเรื่องหรือธุรกิจทางด้านนี้คุณก็จะมีความเชื่อมั่นและคุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากขอให้คุณมีความมั่นใจและมีใช้สติปัญญาและความสามารถของคุณการงานทุกอย่างของคุณก็จะผ่านพ้นและประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงในเรื่องของการเงินการเงินสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมังกรคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินของคุณพอสมควรคุณจะมีการเงินเข้ามาทำให้คุณสามารถใช้จ่ายได้อย่างสุขสบายแต่ทั้งนี้ก็อย่าทำตามอำเภอใจมากเกินไปเพราะคุณจะใช้จ่ายอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลทำให้คุณเสียหายกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลมากบางคนอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามให้กับตนเองหรือความสนุกสนานให้กับตนเองจนมากจนเกินไปก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดเนื่องจากช่วงนี้คุณอาจจะมีเงินเข้ามาทำให้คุณจับจ่ายใช้สอยได้อย่างลืมตัวดังนั้นหากคุณระมัดระวังบ้างหรือใช้จ่ายให้พอเหมาะกับความสุขความต้องการของคุณการเงินของคุณในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรก็จะไม่มีปัญหาหรือมีข้อขัดสนหรือทำให้คุณต้องมากุ้มใจในภายหลังได้อย่างแน่นอนในด้านของความรักความรักสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องความรักพอสมควรคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เข้ามาคุยกับคุณหรือยังไม่เป็นที่พึงพอใจของคุณแม้กระทั่งตัวคุณเองอาจจะยังเป็นที่จับจ้องหรือคุณก็อาจจะยังไม่เป็นที่แน่ใจของคนที่เข้ามาหาคุณเหมือนกันดังนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามลดความทะเลาะเบาะแว้งพยายามศึกษาดูใจทำความเข้าอกเข้าใจกันให้ดีของคนที่เข้ามา คุณก็จะสามารถเจอคนที่ดีได้อย่างไม่ยากเย็นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเดือนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีข้อทะเลาะเบาะแว้งกันพอสมควร คุณอาจจะต้องรับภาระเกี่ยวกับคนในครอบครัวของคุณพอสมควร แต่ทั้งนี้คุณก็อย่าเอาใจตนเองมากเป็นพิเศษ ควรที่จะพยายามเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ก็จะขจัดปัญหาเหล่านี้ไปได้อย่างสูงเลยทีเดียว หากคุณมีความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่เอาแต่ใจตัวเอง ปัญหาที่วุ่นวายยุ่งยากก็จะค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป คนที่จะจ้องจับผิดคุณ หรือคุณรู้สึกว่ามีภาระที่จะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับคนในครอบครัว หากมีการปรึกษาหารือกันแล้ว คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายอันนั้นไปได้ทำให้คุณและคนในครอบครัวแม้กระทั่งคู่รักของคุณ สามารถจับมือและครองคู่รักกันไปได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียว